สวัสดีครับชาวราศีมิถุนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีเกี่ยวกับ ปัญหา และทางออกนะครับสำหรับชีวิตท่าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ถ้านับราศีแบบตะวันตกนะครับชาวราศีมิถุนจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน นะครับหรือถ้าใครนะครับติดตามคลิปอื่นๆของผมนะครับที่ลัคนาราศีมิถุนนะครับผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีมิถุนก็ดูคลิปนี้นะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะมันจะเชื่อมโยงกับดวงดาวอยู่แล้วนะครับ อ่ะชาว ราศีมิถุน นะครับ โดยภาพรวมของดวงดาวเนี่ยได้ได้บอกไปแล้วในคลิปอื่นๆนะครับคลิปดวงประจำปีน่ะก็คือดาวพฤหัสตกภพอริ นะครับ ชัดเจนนะครับว่าดวงปีนี้จะเป็นปีที่เขาเรียกว่า ตัดสินเลยรอดหรือไม่รอดนะครับนี่คือไพ่ judgment นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นสวรรค์นะครับ หรือ ตกเหว นะครับเป็นปีตัดสิน นะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสก็ ตกในภพอรินะครับดาวพระราหูยังจะมากุมรักนะครับอสุรินถึงลัคนาในนะครับบาปประเคราะห์จรไปมาทับกัน นะครับ ก็อันนี้ต้องทายตรงๆนะครับราศีมิถุนเนี่ยชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของดวงดาวหรือแม้แต่ไพ่ที่ขึ้นมานะครับ เจอศึกหนัก นะครับแต่นะครับอย่าไปกลัว นะครับทุกราศีนะครับมันต้องมีปีหนึ่งที่เจอเรื่องพวกนี้ครับเวียนกันไปเพียงแต่ว่าปีนี้เป็นคิวของท่านแค่นั้นเองช่วงนี้ก็จะเบื่อนะครับเบื่อเบื่ออยากอยากไม่ทำอะไรสังเกตไหมครับทางออกก็มีแต่ไม่อยากทำอะไรนะครับอยากนั่ง อยู่บ้านมืดๆทึมๆนะครับ ปิดตัวเอง นะครับถามว่าดีไหมไม่ดีครับอย่าไปทำนะครับ คิดมากนะครับช่วงนี้ท่านจะเป็นกังวลนะครับไม่ว่าจะดูคลิปของอาอาจารย์ท่านไหนก็ตามนะครับ ด้วยดวงดาวที่มันบังคับกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ย ยังไงก็ต้องทำนายไปใน ในทางด้านให้ระมัดระวังตัวนะครับดวงชะตาพฤหัสตกอริมันมันไม่ส่งเสริมนะครับงั้นไพ่ที่ขึ้นมาในชัดเจนว่า ค่อนข้างมีปัญหาแต่ถามว่ามันจะแย่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ครับส่วนดียังมีอยู่นะครับส่วนของความหวังยังมีอยู่ผมได้บอกแล้วว่าไพ่ใบนี้สำคัญนะครับไพ่ใบนี้สำคัญนะครับมันมีให้ท่านเลือกสองทางนะครับและท่านจะ เป็นอย่างในภาพด้านล่างทำไมท่านก็ ขึ้นไปเลยสิครับใช่ไหมครับมันอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับดวงเป็นแค่แผนที่บอกเส้นทางนะครับส่วนท่านจะเดินทางไหนท่านต้องตัดสินนะครับ นี่ครับโอกาสดีๆยังมีอยู่นะครับ มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆ อ่ามีโอกาสได้เริ่มธุรกิจที่เป็นธุรกิจของตนเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าคิดจะการทำการค้าอะไรก็ตามนะครับ ถือว่ามีโอกาสดีประสบความสำเร็จนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความคิดมากนะครับหาโอกาสนะครับเป็นเรื่องของอ่าความ ความสบายใจนะครับเรื่องของ ความเป็นไปของชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าอุปสรรค นะอุปสรรคมันเยอะนะครับ ดูจากไพ่ออกขึ้นมาเนี่ยหลายใบเนี่ย ต้องเตือนว่าให้ท่านเนี่ยคิดบวกเยอะๆนะครับคิดบวกเยอะเพราะท่านจะหมดกำลังใจ ปีนี้จะเป็นปีที่ท่านจะห่อเหี่ยวท้อแท้หมดกำลังใจนะครับขอให้นะครับเลิกนะครับเลิกป่วยกายป่วยใจนะครับ นะครับเลิกป่วยกายป่วยใจ นะครับอย่ากังวลอย่าไปคิดลบนะครับ อ่ามันเรื่องของความคิดเนี่ยมันไม่มีใครกำหนดได้นอกจากตัวท่านเองนะครับ อ่าผมสามารถแนะนำในเรื่องของอ่าหนทางนะครับและวิธีการนะครับส่วนเรื่องความคิดเนี่ยได้แนะนำไปแล้วนะครับนี่คือไพ่ที่ค่อนข้างจะ เสียมากกว่าดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับ เห็นไหมครับประตูปิดนะครับ แล้วก็เหมือนกับโอ้โหเป็นไงต้นไม้พันคือไม่ต้องไม่ต้องไปไหนกันละนะครับต้นไม้มันพันล็อกประตูแล้วเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับ หมายถึงโอกาสยังไม่มี นะครับ มีความคิดค่อนข้างที่จะ เครียดเอาง่ายๆเป็นไพ่ที่ เครียดค่อนข้างเยอะ แต่อย่างที่บอกนะครับโอกาสมีอยู่นะครับ ท่านยังแสวงหาโอกาสได้ในในความเครียดความกังวลนั้นอ่ะมันยังมีการใฝ่ที่จะหาหนทางนะครับนี่คือรูปผู้ชายกำลังหาแหล่งน้ำ นะครับกำลังหาแหล่งน้ำสังเกตนะครับพื้นดินเนี่ยเป็นสีน้ำตาล นะครับแต่ ด้านหลังก็ยังมีภูเขาอยู่นะครับ ภูเขาอยู่แล้ว เห็นว่ามีต้นไม้ขึ้นอ่ามีต้นไม้ขึ้นหมายความว่าไง แสดงว่ามีน้ำ อ่าต้นไม้จะขึ้นได้แสดงว่าในดินต้องมีน้ำเนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังหาน้ำนะครับก็คือคุณกำลังหาโอกาสของชีวิตอยู่นี่แหละ นะ มันมีโอกาสไหมมีครับต้นไม้สีเขียวๆขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันมีน้ำอยู่โอกาสที่ท่านจะสามารถใช้ชีวิตนะครับได้อย่างสุขกายสบายใจ ไม่มีความกังวลมีนะครับอย่างที่บอกท่านจะเป็นคนตัดสินชีวิตของท่านเองนะครับ กำลังใจก็ยังมีนะครับคู่รักคู่ครองมีกำลังใจนะครับ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะตกภพอริก็ตามแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนั่นก็คือช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมนะครับดาวพฤหัสจะ เป็นเกษตรและเล็งลัคนานะครับ เล็งลัคนาก็คือช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ ทำอะไรให้รีบทำเลยนะครับช่วงนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับความทุกข์กายทุกข์ใจจะหมดไปเปราะหนึ่งในช่วงนั้นแล้วรอสามสิบ ตุลาหลังสามสิบตุลาไปแล้วนะครับ ดีเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับโอกาสเริ่มใหม่นะครับสังเกตไหมครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ท่านได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลง อ่าเป็นตัดสินอะเปลี่ยนแปลงชีวิตอะเข้าใจไหมครับแปลสภาพ นะครับ อย่าไปกังวลนะครับมันมีสองทางให้เลือกท่านเลือกทางที่ดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีโอกาสนะครับสร้างธุรกรรมธุรกิจของตัวเองนะครับกิจการของตัวเองมีโอกาสแสวงหาสิ่งใหม่ๆนะครับโชคลาภหรือว่าโอกาสในชีวิตนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ ฟ้าหลังฝนเห็นไหมครับประตูเปิดถึงแม้ฝนจะตกชีวิตท่านจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ อ่าแต่เห็นไหมครับฟ้าหลังฝนมีเสมอนะครับเด็กน้อยถูกทิ้งแต่มี แม่ชีนะครับเปิดประตูมาเจอแล้วก็แน่นอนนะครับหมายถึงว่าท่านจะได้ เรียกว่าได้เกิดใหม่อ่ะได้มีชีวิตใหม่อ่ะ นะ ได้มีชีวิตใหม่ได้ติดต่อสื่อสารได้ทำอะไรที่มัน เริ่มใหม่นะครับเหมือนกับไพ่ใบนี้เหมือนว่าท่านเกิดใหม่แล้วและได้โอกาสใหม่ๆนะครับสังเกตแม่ชีนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของผู้ใจบุญถูกไหมครับ หมายถึงว่าผู้ใหญ่ผู้ให้โอกาสนะครับประตูเปิดออก ข้างในสว่างสังเกตไหมครับ ข้างในสว่างข้างนอกนี่มืดนะครับ อ่า เนี่ยครับเด็กในรูปก็ยิ้มสดใสนะครับความใสซื่อบริสุทธิ์นะครับก็หมายความว่า อย่าไปเครียดนะครับนี่คือไพ่ทางออกของปัญหาทั้งหมดนะครับ สรุปสั้นๆง่ายๆอย่าเครียดอย่ากังวลนะครับอย่างที่ผมบอกไว้แล้วนะครับผมดูดวงชะตามาทั้งสิบสองราศีแล้วก็ดูมาหลายปีนะครับ ชัดเจนว่า แต่ละปีก็จะมีราศีที่เป็นเจ้าภาพในเรื่องทั้งดีและไม่ดี นะครับ ราศีมิถุนเนี่ย ปีนี้ท่านอาจจะเจอปัญหาเยอะหน่อยแต่ปีหน้าจะสุขกายสบายใจนะครับบทเวลาจะดีดี เวลาดีก็ดีมากไปเลย นะครับเขาเรียกว่า เป็นราศีที่ ถ้าโดนก็โดนหนักหน่อยแต่ถ้าดีก็ดีมากทีเดียวนะครับไม่ต้องกลัวครับและทุกราศีก็จะก็จะก็จะผัดกันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะผัดกันเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าท้ออย่าถอยอย่าหมดกำลังใจนะครับ ส่วนดีมีเยอะนะครับส่วนดีมีเยอะไม่ใช่ไม่มีดีนะครับเป็นกำลังใจให้ชาว ราศีมิถุนนะครับไม่ต้องกลัวครับ นะครับฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะครับ ไพ่สรุปปัญหาทางออกแล้ว ท่านไปรอดแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยก็จะอยู่ จะ เดินหน้าถอยหลังอ่ะ ก็ถึงสามสิบตุลาเพราะสามสิบตุลาดวงท่านปลอดโปร่งเลยนะครับดีดีไปเลย นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้โอกาส โอกาสนะครับอุปสรรค ก็ถือว่าเป็นโอกาสในชีวิต นะครับบางคนไม่เจออุปสรรคชีวิตก็นิ่งไม่ได้ไปไหนไม่ได้พัฒนาแต่ถ้าเจอ อุปสรรคบางทีเราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ฝ่าฟันปัญหาไปได้ ชีวิตเราจะได้พบคำตอบ นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมิถุนนะครับเอาก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คน ที่ ทำเนื้อหามาให้ท่านรับชมด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่สนับสนุนกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ